ไม้นะคะ แล้วมาทำไงก่อน ไม่ให้ อันนี้เล่นไม่ได้นะ อันนี้มันเล่นไม่ได้ หนูเล่นยังไงล่ะ หนูเล่นแล้วหนูแหว่งแหว่งไปแหว่งมาไปโดนคนอื่นอ่ะ เก็บไม่ให้
อ๋อ สำหรับแอนเหรอจ๊ะแอนก็อยู่ข้างๆใจพี่เป็นกำลังใจให้พี่นะ
บีบน้ำตา
พี่แจ็คจะได้ไม่เหนื่อยนะจ๊ะน้องแอน
บีบน้ำตา เอามากิ้งไปกิ้งมา ไม่ให้ เล่นไม่ได้ลูก จะเอาอะไรอยู่ในใต้หมอน จะเอา น้องจริงเนี่ย ไม่ได้ มันเล่นไม่ได้ ฟังแม่ดิ ฟังแม่ก่อน มันเล่นไม่ได้ ไม้เนี่ยเดี๋ยวมันจะตีหนูอีกนี่มันทิ่มตาอ้ายทิ่มตาแม่เห็นไหม เห็นไหม โอ้โอ้โอ้ เจ็บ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 อย่างเงี้ยเข้าใจปะเล่นไม่ได้ แม่เอาไว้ตีหนู รู้ปะเอาไว้ตีหนูนี่แหละ ทำไงก่อน ครับหวานหวานแล้ว ครับ มันเปลี่ยนอารมณ์ง่ายมากเอาไป หอมแก้มแม่ยัง
สบายดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อ่าขอโทษนะคะคุณพี่ต้องการจะไปกี่วันคะ ค่ะมีหลายแพ็กเกจค่ะ3 วัน
แล้วก็มาแหย่ตูดแม่เล่นนะ มันจะเดินวนไปไหนเนี่ย วนรอบแม่รอบนึง ไปไหน เดินวนรอบแม่ไหม จับไข่ จับไข่น้ำมัน จับไข่น้ำมัน จับไข่ จับไข่จับไข่ เออ <laughs> แต่ว่ามันเด้งเข้าตานะ กลัวจริงๆเลย มอง bye bye หน่อย bye bye
จำร้านที่ผมเคยเล่าให้ฟังตอนอยู่กรุงเทพได้ไหม
<laughs> ทำไร
ตอนนี้
ทำไร
ผมเซ้งร้านไม่ได้แล้วนะ
ทำไร
เงินที่เก็บมาเกือบหมดเหมือนกัน แต่ก็ยังเหลืออะไรตกแต่งได้นิดหน่อย
เอาสะดุดเท้าแม่
คงอยู่ไปได้สัก2-3 เดือน ถ้ามีลูกค้าเข้าบ้างก็คงพออยู่ไปได้ยาว เอาไว้ถ้ามีอะไรคืบหน้า ผมจะเขียนมาหาเรื่อยๆนะ เออ ผมเขียนที่อยู่ที่ร้านไว้ให้ด้วยนะ เผื่อคุณอยากจะส่งข่าวอะไรมาบ้าง
อืม
งานเป็นไงบ้าง เจ้านายยังขี้บ่นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ชอบเหลือเกิน ตัวเตี้ยไง
จะย้ายบริษัทนะ คุณย้ายหรือยัง คิดดีๆนะ ย้ายไปก็ไม่รู้ว่าจะดีกว่าหรือเปล่า
บ๊ายบาย โมจบแล้วบ๊ายบาย
เงินเดือนได้มากกว่าก็จริง แต่อยู่แล้วอาจไม่สบายใจก็ได้ งานสมัยนี้หายากอยู่ด้วยนะ นี่คงเป็นการ์ดใบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ ที่ผมเขียนมาหา อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อน ตอนนี้ร้านเปิดแล้วนะ เพื่อนก็คงรู้จักบ้างแล้วล่ะ ก็พอขายได้ แต่คู่แข่งมันก็มีเยอะ ขายแพงมากก็ไม่ได้